อ๋อเท่าเรื่องอะไรอะคืออะไรอะกี้คืออะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอส Channel ค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนเราจะมาสำรวจเส้นทางกันนะคะ เนื่องเป็นเนื่องจากเป็นเส้นทางนะคะ ที่ทีมงานสายลุยของกี้นะคะเพิ่งค้นพบค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะ จุดชมวิวสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วค่ะเพื่อนวันๆนะคะ ทีมงานหาแต่เรื่องเหนื่อยให้กี้ค่ะ คือตอนนี้ค่ะ เราอยู่กันที่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งกี้นะคะเพิ่งกลับจากจันทบุรีค่ะ เพื่อนกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านที่กรุงเทพเลยนะคะ ทีมงานนึกขึ้นได้ค่ะ ว่าที่อำเภอหนองใหญ่นี้นะคะ จะมีเส้นทางใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นเส้นทางนะคะที่พี่ๆนักปั่นนะคะ เพื่อนเขาแนะนำทีมงานกี้มาอีกทีนึงค่ะ จะเป็นเส้นทางจักรยานดาวฮิลค่ะ เป็นเส้นทางนะคะที่ขึ้นไปที่จุดชมวิว ที่เขาบอกว่าจุดชมวิวนี้นะคะ เป็นจุดชมวิวที่สวยอีกแห่งหนึ่งนะคะ ของอำเภอหนองใหญ่ค่ะ ก็ดีเหมือนกันค่ะ จะได้เป็นการสำรวจเส้นทางนะคะเผื่อจะได้ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาขี่ด้วยกันค่ะ จากข้อมูลนะคะที่พี่นักปั่นให้มานะคะ จุดชมวิวนี้ค่ะ จะอยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิวเขาระเบิดค่ะ การที่เราจะขึ้นไปนะคะ พี่ๆนักปั่นเขาแนะนำมาค่ะว่าเราควรจะขี่ตามแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงขึ้นไปค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะเจอกับจุดชมวิวเองค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆข้อมูลที่กี้ได้มาแน่นเลยใช่ไหมคะ นี่เป็นข้อมูลที่กี้ได้มาเท่านี้จริงๆค่ะเพื่อนๆไม่เป็นไรค่ะ เรามันสายลุยสายบู๊เดี๋ยวเราไปลุยกันค่ะ มาดูเส้นทางในช่วงแรกกันดีกว่าค่ะ เส้นทางในช่วงแรกนะคะ มันจะเป็นเส้นทางที่ตัดไปตามไร่ตามสวนของชาวบ้านค่ะ เป็นทางดินค่ะเพื่อนๆมันเป็นทางดินไปตามแนวเสาไฟฟ้าค่ะ เนี่ยค่ะ ทีมงานจะพากี้นะคะ ขึ้นไปบนเขาลูกนู้นเลยค่ะ เห็นเสาไฟฟ้าบนเขาไกลๆโน่นนั่นไหมคะ นั่นแหละค่ะ ที่ที่ทีมงานจะพากี้ไปค่ะ
กี้ระวังด้วยนะมีขี้ช้างด้วยก้อนเบ้อเร่อเลย ให้ได้ยินเสียงอะไรบอกด้วย
ขี้ช้างค่ะเพื่อนๆยังไงดีคะ งานจะเข้ากี้หรือเปล่า เจอขี้ช้างก็ต้องมีตัวช้างถูกต้องไหมคะ ไม่งั้นมันจะมีขี้ได้ยังไง ทีมงานก็บอกให้กี้นะคะ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังค่ะ ได้ยินเสียงอะไรนะคะ ก็บอกกันด้วยนะคะ กี้ไม่ระวังเลยได้ไหมคะเพื่อนๆกี้กลับเลยได้ไหมคะ มากับทีมงานสายลุยมีแต่เรื่องให้ลุ้นตลอดเลยค่ะ เส้นทางในช่วงแรกมานะคะ มันจะเป็นทางขึ้นเนินชันต่อเลยค่ะเพื่อนๆจากที่ขี่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นทางที่ชันมากค่ะ นอกจากชันแล้วนะคะ มันก็ยังมีหลุม มีบ่อ มีร่องน้ำไหล บางช่วงมีหินลอยด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แต่อาจจะมืดบ้างค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ มันเป็นทางที่เขาบังแสงพระอาทิตย์ค่ะ
เฮ้ยกี้ ขี้ช้าง ชิบหายแล้ว เฮ้ย นี่มันขี้ช้างเลยนะเนี่ย สองสองก้อนแล้ว
เพื่อนๆคะนี่ค่ะกี้นะคะเพิ่งผ่านเส้นทางลงจุดนี้มาค่ะเพื่อนนี่ค่ะมันเป็นเนินที่ค่อนข้างชันนะคะแล้วก็เป็นหินลอยเยอะมากๆเลยค่ะเล่นเอาเหนื่อยด้วยค่ะแล้วยังเจอนะคะเพื่อนขี้ช้างด้วยค่ะไม่รู้จะยังไงแล้วนะคะเพื่อนๆคะเนี่ยเมื่อกี้กี้นะคะผ่านมาจากไอเสาไฟตรงนู้นค่ะเพื่อนๆแล้วก็ขึ้นมาตรงจุดนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันค่อนข้างสูงเลยนะคะเพื่อนๆเล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะไปค่ะเพื่อนๆไปลุยกันต่อค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะแต่กี้นะคะก็แอบหวั่นใจอยู่นิดนึงค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเราเจอนะคะขี้ช้าง สองจุดสอง ก้อนไปแล้วนะคะกี้ก็ปรึกษากับทีมงานค่ะแต่ทีมงานนะคะบอกกับกี้มาว่าเราจะต้องไปกันต่อค่ะถ้าเจอช้างเดี๋ยวเขาจัดการเองค่ะกี้นะคะอยากจะให้เจอจริงๆค่ะดูซิว่าเจอแล้วจะเป็นยังไงนะคะแต่ อย่าเจอเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะเพื่อนจะเป็นวิวแบบนี้เลยนะคะ สูงค่ะเพื่อนแล้วก็แบบทางขึ้นมาก็ค่อนข้างยากนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อค่ะเพื่อนคือถ้าไม่มืดนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเส้นทางต่อจากนี้นะคะจะเป็นยังไงนะคะไปกันเลยค่ะ ไปลุยไปลุยกัน เส้นทางในช่วงแรกนะคะเพื่อนมันจะเป็นทางขึ้นเขาขึ้นเนินชันค่ะ ส่วนเส้นทางช่วงที่สองนี้นะคะมันจะเป็นทางลงเขาค่ะเพื่อนแต่ว่าเป็นจะมีความชันไม่เท่ากับช่วงแรกค่ะแต่ว่าจะเป็นทางลงเขานะคะที่มีความยาวอย่างต่อเนื่องอย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะเส้นทางนี้นะคะจะเป็นทางดินขี่สนุกเลยค่ะแต่น่าเสียดายค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะกิ้มมาถึงช้าค่ะมาถึงนะคะก็มืดก็เย็นแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะเข้าไปที่จุดชมวิวนะคะได้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเอาเป็นว่านะคะไปได้แค่ไหนก็แค่นั้นค่ะ
กี้เพิ่งว่าอะไรนะ
ไปต่อ
ไปต่อหรือเปล่าโอ้โหเรามาสำรวจเส้นทางแล้วมาบอกไปต่อหรือเปล่ามันคืออะไรกี้
ค่อย พี่อ่อนค่อยหลอกพี่อ่อนค่อยหลอกสมาชิกมาดิ
มันคืออะไร
แล้วก็ยังไง
เอาเอาคนอื่นมาเชือดว่างั้น
ใช่เพราะยังไงนะกี้ก็ขี่ผ่านไปได้อยู่แล้วเออ
อ๋อขี้คุยซะงั้นนะ
<laughs> ก็แค่ไม่ต้องเหนื่อยตอนนี้ไงพาสมาชิกมาเหนื่อยแทนไง
โอ โอเคโอเคสรุปจะไปไหมเนี่ย ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วก็เดี๋ยวว่ากัน
ไม่ พี่อ่อนนี่มันกี่โมงแล้ว
เอ้ยแค่นิดเดียวเราจะได้รู้ไงเรามาก่อนเป็นศิษย์รุ่นพี่มาที่หลังเป็นศิษย์รุ่นหลังไปไปไป
เนี่ยโดนสิทธิ์ล้างครูไม่รู้เท่าไหร่แล้วพี่เพราะพี่อ่อนนี่แหละเอาไปก็ไป
เอาเอาแค่กี้เอาแค่นี้
มาก็มา มาก็มาแล้ว แล้วค่อยไปหลอกเข้ามา ตามสเต็ปพี่อ่อน อย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะว่าทริปนี้นะคะเพื่อนเป็นการมาสำรวจเส้นทางนะคะ
ไปเลย
เพื่อที่จะพาเพื่อนๆมาขี่ค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะกี้ไม่มั่นใจเลยค่ะ ว่าจะพาเพื่อนๆมาขี่ หรือว่าพาเพื่อนๆมาแกงนะคะ เพราะว่าทีมงานค่ะเขาดูมีความมุ่งมั่นนะคะ ดูมีความอยากจะมาสำรวจเส้นทางแบบแปลกๆค่ะ ซึ่งกี้นะคะก็ไม่มั่นใจค่ะ ว่าเขาจะพาเพื่อนๆมาขี่หรือว่ามาแกงกันแน่นะคะ และตอนนี้ค่ะเพื่อนๆก็มืดมากแล้วนะคะ กี้นะคะแอบหวั่นใจค่ะเพื่อนๆเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราเจอขี้ช้างมาถึงสองจุดค่ะเพื่อนๆแต่ทีมงานค่ะยังมีความมุ่งมั่นที่อยากจะสำรวจเส้นทางค่ะ ต้องตามใจเขาสักหน่อยค่ะเพื่อนๆไปค่ะ ไปลุยกันต่อค่ะ ทางมากับพี่อ่อนไม่เคยมีเซเว่นอยู่แล้วล่ะ ร้านค้ายังหายากเลย ทางมากับพี่อ่อนมีแต่หลุมมีแต่เนิน มีแต่ทราย ว้าว นี่มันเป็นกรวดอะลื่นด้วยนะเนี่ย พี่อ่อน ไปไหนต่อเนี่ย
อุ้ย
เอาง่ายสิ ทำไมต้องให้เลือก เคยเลือกง่ายยากเหรอ ถ้าอุ้ยคิดถึงใครวะคิดถึงพี่ออยกับพี่แสนเลยพี่อ่อน เนี่ย หนูจะยุให้พี่ออยขึ้นอันนี้
งั้น งั้น งั้นนี่
เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ กี้อยู่ที่จุดชมวิวนะคะ แถวหนองใหญ่กันเพื่อน ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ที่อยู่ใต้นะคะ เพื่อนๆ เสาไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขี่ตาม อ่า ขี่ตามเสาไฟฟ้ามาเลยค่ะ จะมาถึงตรงจุดนี้นะคะ ที่นี่นะคะ เป็นเส้นทางใหม่ค่ะ ที่ทีมงานเพิ่งค้นพบค่ะเพื่อนๆ และกี้นะคะ อยากจะเรียนเชิญค่ะ ทีมว้าวุ่นค่ะ ว่าเขาสนใจไหมคะ เพราะว่ากี้มีนี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างหลังกี้นี่ค่ะเพื่อนมีทางขึ้นเนินนะคะ มีให้เลือกค่ะเพื่อน อันนี้ง่ายค่ะ อันนั้นง่ายนิดนึงค่ะ อยากจะถามนะคะ พี่ออย แล้วก็สวประจำกลุ่มของเราเนี่ยค่ะ พี่ออยนะคะ รวมไปถึงพี่แสนด้วยว่าสนใจอยากจะมาลองเส้นทางนี้หรือเปล่าค่ะ ถ้าลองถ้าสนใจอยากจะลองนะคะ ลงชื่อไว้เลยค่ะ ลงชื่อไว้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานพามาค่ะ ดูดูแล้วนะคะ เส้นทางนี้ค่ะเพื่อนเป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะคะ ที่ขี่สนุกเลยค่ะ น่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆสายเทรลทางนี้ค่ะเพื่อนๆมันเป็นเส้นทางที่ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายจนเกินไปค่ะ ดูแล้วนะคะ มีความท้าทายพอสมควรค่ะ กิ๊กคิดว่ามือใหม่สายเทรลก็น่าจะมาได้ค่ะ
อ๋อเท่าเลือกอะไรอะคืออะไรอะกี้คืออะไรเนี่ย
เพื่อนๆคะ งานเข้าแล้วค่ะ เจอช้างค่ะเพื่อนๆนู่นเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ แต่กี้เห็นค่ะเมื่อกี้นะคะ อ๋อเพื่อนๆ
มันตัวดำๆนะมันดำมากเลยแล้วตัวใหญ่มากด้วย
ใช่ ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
เห็นแล้ว แล้วดี
ทำยังไง
ไป
จะต้อง
ตามมา
ขึ้นไปเหรอ
เออ มาประสบการณ์ครั้งนี้
มันเห็นเราแล้ว
ใช่ แล้วเราอะกลับไม่ได้ด้วยตอนเนี้ย อ้อ
ขึ้นไปอีกไหม
อยู่เฉยๆมันแค่นี้มันหนีมันไม่พ้นหรอกพี่แต่ที่บอกให้ขึ้นมาเนี่ย
ตอนนี้ค่ะเราไม่รู้ค่ะว่าช้างเขาไปไหนนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะเพื่อนๆก็เย็นมากมืดมากค่ะเพื่อนๆเลิกเลยนะคะช้างนะคะเขาจะตัวดำๆมืดๆค่ะเราจะมองไม่เห็นค่ะเพื่อนๆแต่กี้คิดนะคะว่าเขาน่าจะวนไปวนมาอยู่แถวนี้ค่ะเมื่อกี้นะคะเราแสดงตัวให้เขาเห็นแล้วนะคะแต่เขาก็ไม่ได้ตกใจอะไรค่ะเพื่อนๆแต่กี้ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงและที่สำคัญค่ะเราไม่รู้ค่ะว่าเขามากี่ตัวค่ะเพื่อนๆ กี้นะคะเลยตัดสินใจค่ะเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าผิดหรือว่าถูกนะคะกี้ตัดสินใจปีนขึ้นเสาไฟฟ้าค่ะเพื่อนๆเพื่อดูค่ะว่าช้างเขาไปไหนยังไงนะคะเราจะได้ตัดสินใจถูกว่าเราจะทำยังไงต่อไปค่ะ
นิกกี้เจออะไร เจอช้างแล้วทำอะไรอยู่หนีช้างขึ้นเสาไฟฟ้าแรงสูง นู่นนะครับช้างนู่นนะนู่นนู่นไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวซูมนั่นซูมให้ดู นู่นนะครับช้าง อ่า ขี่ขี่ขี่มานะครับที่ชลบุรีเจอช้าง กี้ก็เลยต้องทำอะไร
ปีนเสาไฟฟ้าแรงสูง
เดี๋ยวเสาไฟฟ้าแรงสูงหนีช้าง
จากที่เห็นนะคะเพื่อนเขามีตัวเดียวค่ะแล้วเขานะคะกำลังเดินตามทางลงไปเรื่อยๆค่ะแต่ทางที่เขากำลังไปนี้นะคะเป็นทางเดียวกันกับที่เราจะต้องเดินทางกลับเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวเรารอให้เขาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปค่ะ
เป็นไง ประสบการณ์ครั้งแรกที่เจอช้างตัวเป็นๆในป่า
ร้อนเลย
<laughs> ร้อนเหรอ ป่ะ
เพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะคือช้างอ่ะคือเขาไปแล้วค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าไปถึงไหนนะคะเดี๋ยวกี้นะคะจะส่งทีมงานไปดูก่อนค่ะเพื่อนๆส่วนกี้ไม่ไหวค่ะเพื่อนกี้กลัวมากเลยค่ะตอนนี้นะคะไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ช้างไปแล้วค่ะเพื่อนกี้ใช้เวลานะคะรอช้างไปประมาณสามสิบนาทีค่ะแต่เป็นสามสิบนาทีนะคะที่ยาวนานมากๆเลยค่ะส่วนช้างนะคะชิลมากค่ะเพื่อนๆเดินไปนะคะแทะไปกินหญ้าข้างทางไปค่ะไม่ได้เห็นใจนะคะคนที่เกาะเสารอเลยค่ะเพื่อนๆยิ่งทีมงานกี้นะคะที่บอกกับกี้นะคะว่าจะจัดการช้างให้นะคะโน่นค่ะเพื่อนๆปีนขึ้นสูงกว่ากี้อีกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆช้างไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะตามลงไปเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกี้นะคะจะให้ทีมงานนะคะนำไปก่อนเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวดูค่ะว่าถ้าเขาเจอช้างข้างหน้านะคะเขาจะจัดการช้างยังไงนะคะแต่กี้นี่สิคะเพื่อนๆนอกจากกลัวช้างแล้วนะคะยังต้องมากลัวผีอีกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าขากลับลงไปนี้นะคะมืดมากๆค่ะเพื่อนมองทางแทบจะไม่เห็นเลยนะคะแต่ตอนนี้ค่ะเพื่อนกี้ไม่เอาอะไรแล้วค่ะเพื่อนขอแค่นะคะกลับไปที่จุดสตาร์ทให้เร็วมากที่สุดค่ะเพื่อนๆไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดสตาร์ทเลยนะคะ พี่ออนถึงยังอ่ะ ทำไมมันไกลจังเลยพี่ออน ตอนเข้ามา
ไกลแล้วเนี่ยมันคงตามไม่ทันหรอก
หันไป
ขี่ล้อเดียวมันคงจะตามทันขี่ล้อเดียวไม่เป็นหรอกช้าง
นั่นมันพี่สางเลยนะ พี่สาง เพื่อนๆคะและกี้นะคะกับทีมงานนะคะก็ลงมาข้างล่างได้แล้วค่ะมันมาที่จุดสตาร์ทได้แล้วนะเพื่อนๆตื่นเต้นมากๆค่ะเพื่อนจริงๆนะคะกี้กลัวมากๆเลยค่ะเพื่อนทริปนี้นะคะจบไม่สวยค่ะสำหรับทริปนะคะสำรวจเส้นทางนะคะเพื่อนๆถ้าเปิดทริปนะคะถ้ามีทริปหน้านะคะกี้ก็อาจจะขอตัวค่ะเพื่อนๆส่วนวันนี้นะคะกี้ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ